ว่ามองว่า AI วาดรูปเนี่ยมันเป็น ความต้องการของมนุษย์ บางกลุ่มอยู่แล้วมันเป็นความรู้ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์อยู่แล้วอ่ะมันก็เหมือนกับการสร้างมือถือการสร้างเครื่องบินเนี่ยแหละก็คืออนาคตอ่ะ มันต้องใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอ่ะ มันปฏิเสธมันก็ได้แหละแต่มันจะอยู่ยากเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตร่วมกับมันไปดีกว่าค่ะว่าก็สนใจในเรื่องของ AI อยู่ประมาณนึงเลยที่จะปรับมันใช้กับผลงานตัวเองด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อวันดานะคะ ผลงานวาดภาพของวาเนี่ยจะเป็นแนว Pop Surrealist โดยที่ผลงานเนี่ยก็จะมีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ร้ายค่ะ วันดา ในภาษาเหนือเนี่ยมันแปลว่าวันเตรียมของก่อนวันจริง อย่างเช่นถ้าพรุ่งนี้เป็นวันเผาศพ วันก่อนหน้าวันเผาศพก็คือวันดา หรือวันแต่งงานวันขึ้นบ้านใหม่ วันดีๆต่างๆ วันก่อนหน้าวันจริงนั้นก็คือจะเรียกว่าวันดา วันดาเนี่ยมันก็จะมีทั้ง จะแง่ดีก็ได้ หรือว่างานที่มันเป็นอัปมงคลก็ได้ทีเนี้ยวันดาในความหมายของโลกศิลปะ มันก็แล้วแต่ว่าคนฟังเขาจะฟังจากที่ใครเขาเล่ามา หรือว่าคนที่เขาดูว่าเขามองว่ามาจากมุมไหน จะเป็นวันดาที่ขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำงานแนวใหม่อยู่เรื่อยๆ ตั้งใจพัฒนางานก็ได้ หรือเขาอาจจะมองว่าวาที่แบบเปลี่ยนงานเรื่อยๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนก็ได้มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะพูดไป ผลงานของวามันเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมความเป็นไปรอบตัววาอยู่แล้ว แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองที่ต่อสภาพแวดล้อมนั้นๆด้วยถ้ามันมีกระแสที่ดีขึ้น ชื่อเสียงว่าดีขึ้นณขณะนั้นมันก็จะส่งผลให้รูปแบบงานของวาเนี่ยมันสดใสขึ้นหรือว่าดูมีพลังงานด้านบวกมากขึ้น งานชิ้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เอาใจลูกค้าทุกคน แล้วก็ลูกค้าหลายๆคนมันมีหลายประเภทอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเลือกผลงานเราประเภทนี้เหมาะกับลูกค้ากลุ่มนี้นะ ผลงานประเภทน่ากลัวก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบผลงานน่ากลัวนะ ถ้าว่ามีชื่อเสียงในด้านลบเกิดขึ้นมาหรือว่าทุกอย่างมันเศร้าสร้อยลง มันไม่ได้แปลว่าวาจะเลิกวาดรูปในขณะนั้น แต่ว่าผลงานวาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของจากที่สดใสอยู่ในช่วงนึงอาจจะ drop ลงมาเป็นผลงานที่มีความน่ากลัว มีความเศร้ายิ่งขึ้น ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นกับวาครั้งหนึ่งแล้วในชีวิตแต่ว่าการที่ทำผลงานร้ายๆเนี่ย มันก็ส่งผลดีกับวาอยู่ดี เพราะว่ามันได้เป็นการระบายด้วย หรือว่าก็จะมีลูกค้ากลุ่มนึงที่เขาชอบผลงานด้านนี้ด้วยหรือว่าถ้ามันแย่ที่สุดเลยสมมติว่ามันเกิดสงครามว่าแบบถูกมัดมือไว้ไม่สามารถวาดรูปได้แล้ววารู้สึกแย่วาก็คงจะใช้เท้าแบบเขี่ยดินวาดรูปเป็นหน้าบึ้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่าชีวิตวาดังมากๆเลยมีเงินทุนในการทำ ผลงานต่างๆมากขึ้นว่าอาจจะต่อยอดผลงาน หลายๆเทคนิคอย่างเช่นเพิ่มงานเขียนที่เป็นวรรณกรรมเข้าไปที่มันสอดรับกับตัวงานวาดของเราแล้วก็ตรงกับความคิดว่าเพิ่มงานที่เป็นหนังสั้นหรือภาพเคลื่อนไหวเข้าไปก็แล้วแต่อาจจะเพิ่มเป็นเกมก็ได้หรือว่าก็แล้วแต่จะจินตนาการไปเลยอันนี้ก็สนุกละเพราะว่าถ้าเรามีทุนมากขึ้น ความรู้สึกทุกข์เป็นความรู้สึกที่หยิบมาใช้ในการทำงานมากที่สุดค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพที่พูดถึงแง่บวกเนี่ยก็จะมีความทุกข์สอดแทรกอยู่ในภาพด้วยอย่างตอนเด็กๆมันก็ไม่มีอะไรอยู่ละมันก็ใสๆก็วาดรูปวันเกิดวาดรูปปาร์ตี้วาดรูปไปเที่ยวแต่ความใสๆตรงนั้นอ่ะมันมาพร้อมกับความไม่รู้เหมือนของศาสนาพุทธที่เรียกว่าอวิชชาค่ะแต่พอเราได้ไปกระทบไปสัมผัสไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆกับรอบตัวเนี่ยมันก็เริ่มทำให้ความบริสุทธิ์ตรงนั้นน่ะแปดเปื้อนกับสิ่งต่างๆละเราก็จะเริ่มมีความทุกข์เข้ามามีความเครียดเรื่องอื่นๆทีนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มวาดรูปเครียด เป็นแรกๆที่เริ่มเป็นแนวตัวเองเลย จน วาดรูปปากหมาอันแรกอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการที่ว่าไปวาดแซะคนอื่นว่าปากไม่ดีนะ แล้วบางทีก็วาดรูปตัวเองด้วยก็เหมือนกับว่าเราแซะคนอื่นเราก็ปากไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลามันผ่านมาจนถึงทุกวันนี้จากความไม่รู้ก่อให้เกิดกรรมที่ไม่ดีที่เราสร้างออกมาก็คือการไปวาดรูปแขวะไปแขวะคนอื่นเนี่ยพอเราทำไม่ดีมันก็เกิดการที่เราหันกลับมามองตัวเองแล้วก็พยายามแก้ไข ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีภาพที่เป็นแง่บวกมากขึ้นอย่างเช่นเป็นภาพปากหมาเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าคนอ่ะจะเป็นเหมือนเมฆแล้วก็มีอ้าปากกว้างๆแล้วก็มีหมาล่วงลงมาเหมือนฝนทีเนี้ยเด็กที่อยู่ข้างล่างอ่ะก็กางร่มที่จะกันฝนที่เป็นหมานั้นอ่ะที่ตกลงมาใส่ก็เหมือนกับไม่เปียกไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคำด่านั้นแต่ว่าก็สามารถที่จะเปลี่ยนคำด่านั้นเหมือนเปลี่ยนหมาที่ตกลงมาจากดุๆให้เป็นเหมือนหมาที่เป็นมิตรกับคนที่ถือร่มเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแง่ร้ายให้มันเป็นแง่ดีในชีวิตของเราได้นะ แตกต่างกันอยู่แล้วแน่นอนค่ะคือถ้าสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันอะต่อให้ทำงานแนวเดียวกันแต่คนละยุคอะบริบทความรู้สึกมันแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะที่เห็นได้ชัดแล้วก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆน่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี AI ค่ะที่น่าจะกำลังมาในเร็วๆนี้แล้วก็น่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นทั้งในศาสตร์อื่นๆแล้วก็ศาสตร์เรื่องของการวาดรูปเองค่ะมองว่าตัววาเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวกับ AI ที่จะเข้ามาด้วยแล้วก็ศิลปินยุคใหม่เนี่ยวาคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นตัววาเองศิลปินในยุคเนี้ยก็คาดไม่ถึงว่าเฮ้ยเขาคิดได้ยังไงมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงว่ามองว่า AI วาดรูปเนี่ยมันเป็น ความต้องการของมนุษย์ บางกลุ่มอยู่แล้วมันเป็นความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์อยู่แล้วอ่ะมันก็เหมือนกับการสร้างมือถือการสร้างเครื่องบินเนี่ยแหละก็คืออนาคตอ่ะ มันต้องใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอ่ะมันปฏิเสธมันก็ได้แหละแต่มันจะอยู่ยากเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตร่วมกับมันไปดีกว่าค่ะว่าพร้อมที่จะปรับตัวร่วมงานกับมันค่ะว่าก็สนใจในเรื่องของ AI อยู่ประมาณนึงเลยที่จะปรับมันใช้กับผลงานตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็รอติดตามในอนาคตอยู่ค่ะ ถ้า ย้อนเวลากลับไปได้นี่จะย้อนไปตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็คือจะให้ตัวเองรู้จักหารายได้ด้วยตัวเองในช่องทางต่างๆจะได้มีทางเลือกในชีวิตของตัวเองเพราะว่าตอนเด็กที่ผ่านมาว่าเป็นคนที่มีทางเลือกในชีวิตน้อยมากเลยเพราะว่าเราไม่ได้ไปหาเงินข้างนอกด้วยตัวเองเราก็ต้องทำตามที่ผู้ใหญ่บอกอย่างบางอย่างแล้วก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆมาคือว่าไม่ได้มีทางเลือกจนกระทั่งเรียนจนถึงปี3มหาลัยเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันอึดอัดในชีวิตมากเลยแล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าเริ่มหารายได้ได้บ้างละทีนี้ว่าก็เลยตัดสินใจที่จะ drop มาช่วงหนึ่งประมาณตอนปี4เทอม2พอ drop เนี่ยว่าก็หาเลี้ยงตัวเองเลยมันเป็นช่วงที่ทำให้ว่าเรียนรู้ไวมากในการใช้ชีวิตด้านต่างๆแล้วก็เริ่มมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นว่าอิสระไม่ต้องไปอยู่ภายใต้คำสั่งหรือ ความต้องการของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นช่วงที่ทำให้ชีวิตว่าดีขึ้นแบบดีดีมากๆเลยแล้วก็ happy ขึ้นในชีวิตแบบมากๆเลย ถ้าย้อนกลับไปได้จะให้ตัวเองอะ เริ่มหารายได้ตั้งแต่เด็กๆไม่ต้องไปมัวทำอะไรที่สังคมเขาบอกว่าทำแล้วมันดีนะเป็นเด็กดีของสังคมนะแต่ว่ากลายเป็นตัวเราเองที่รู้สึกทุกข์ ว่าคิดว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีมันเป็นการสอนที่ดีกว่าการพูดปากเปล่าหรือว่าเขียนหนังสือเขียนตัวหนังสือหน้ากระดานว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างว่าเองเนี่ยหนังสือก็อ่านบ้างนิดหน่อยอาศัยการดูคนเป็นตัวอย่างมากกว่าคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นเหมือนเขาบ้างจังในด้านนี้ด้านนี้ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองด้วยว่ามันจะเป็นการเลียนแบบคนอื่นหรือเปล่าคือดีก็คือดีเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วมันก็ควรค่าแก่การทำตามนะคะ สิ่งที่วันดาต้องเอาชนะก็คือความ ไม่รู้แล้วก็ความกลัวเนี่ยแหละค่ะ ว่ารู้สึกอย่างนี้หลายครั้งมากเลยนะในการทำอะไรหลายๆอย่างก็คืออย่าเพิ่งไปทำเลยเราทำไม่ได้หรอกเราทำไม่ดีเรายังไม่เคยทำอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็มานั่งถามตัวเองว่าถ้าไม่เคยทำแล้วจะไม่ทำเอาแล้วเมื่อไหร่จะได้ทำมันมีหลายเรื่องมากๆเลยที่ว่าแบบปิดกั้นตัวเองคิดว่าเฮ้ยต้องลองทำละทีเนี้ยมันส่งผลดีในหลายๆครั้งก็คือเราจะมีประสบการณ์เหมือนเราเปิด skill ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างหนึ่งที่ต้องเอาชนะเลยก็คือเรื่องของการแคร์สายตาคนอื่นกลัวว่าเขาจะแบบถ้าเราทำคนอื่นเขาจะไม่ชอบหรือเปล่า ว่าก็เคยคิดอย่างนั้นแล้วก็ทำผลงานที่พยายามให้เขาชอบนะแต่ก็เหมือนเขาจะไม่ชอบอยู่ดีหรือตัววาเองก็ไม่ชอบงานนั้นด้วยทีเนี้ยมันก็กลับมาที่ตัวเองว่าเอ้ยเราอยากจะทำงานแบบไหนก็ลองทำดูนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราทำออกมาแล้วคนอื่นเขาไม่ชอบมันก็ยังมีเราคนหนึ่งอะที่เราชอบผลงานนั้นปรากฏว่ามันก็ไม่ได้มีแค่วาที่ชอบมันก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบผลงานตรงนั้นมันก็มีกลุ่มคนที่ไม่ชอบเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์อะไรมากมายอย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองโอเคอนาคตเนี่ยเราอาจจะทำอะไรใหม่ๆก็ได้ที่เราอยากทำเหมือนกันแล้วมันก็กลายเป็นว่าคนกลุ่มใหม่ก็อาจจะชอบผลงานนี้เหมือนกัน ก็หยุดความเป็นบรรดาก็คงจะเป็นการไปนิพพานแหละมั้งคะแต่ทีเนี้ยว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมันทุกข์จังเลยแต่จะให้ปล่อยวางสิ่งต่างๆเลยแบบให้ตัวเองไม่ทุกข์เนี่ยเราก็ไม่อยากจะปล่อยว่าก็อยากจะแบบไหนๆก็จะไปแล้วก็จะใช้ชีวิตมันๆในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้สักครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะได้ไปนิพพานจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกอยากจะพัฒนาชีวิตของตัวเองให้มันลงตัวในแบบที่ตัวเองชอบทีเนี้ยพอพัฒนาชีวิตตัวเองให้มันลงตัวเสร็จว่าก็อยากจะเริ่มพัฒนาชีวิตคนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างตอนนี้ก็เริ่มสร้างสตูดิโออะไรแต่ชีวิตมันก็ยังมีทุกข์มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยบ้างอ่ะมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เดี๋ยวว่าแก้ไขมันก่อนแล้วก็อยากจะให้สังคมที่ว่าสร้างเนี่ยมันใหญ่ขึ้นสังคมที่ว่าดูแลมันก็เป็นสังคมที่สงบแล้วก็ลงตัวในแบบ ที่ว่าต้องการอาจจะอธิบายไม่ได้ว่ามันเป็นแบบไหนแต่ว่าก็อยากจะให้ลองติดตามดูต่อไปค่ะอาจจะไม่มีวันนั้นก็ได้ว่าอาจจะแบบตายไปก่อนก็ได้หรือว่าไปเกิดใหม่ในชาติหน้า <laughs> พี่อาจจะไม่ได้เห็นว่าทำก็ได้เนี่ยก็ถ้ามันได้สังคมในแบบที่ว่าต้องการปุ๊บว่าก็คงจะ โอเคปล่อยได้ละเราคงไปนิพพานได้แล้วแหละก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำละ คนเนี่ยมันไม่ได้โง่มาจาก DNA ใช่ไหมแต่ทำไมคนประเทศหนึ่งถึงมีศักยภาพในการสร้างผลงานที่มันมีคุณภาพมากๆเลยอย่างเจมส์คาเมรอนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยทำไมคนเก่งๆมันถึงไปอยู่แค่โซนนั้นหรือว่าโซนบางประเทศแล้วคนประเทศที่มันไม่ค่อยมีผลงานดีๆคือเขาไม่ฉลาดทาง DNA หรอมันก็ไม่ใช่เขาเก่งอะอย่างคนไทยเองก็เก่งเท่าที่วารู้จักคือมีฝีมือมากมายอย่างเพื่อนวาอะไรด้วยแต่ว่าหลายๆคนที่ไม่สามารถเติบโตไปได้เนี่ยเพราะมันติดปัญหาในหลายเรื่องถ้าผู้มีอำนาจสามารถช่วยให้ปัญหาต่างๆลดลงไปได้แล้วก็สนับสนุนคนไทยด้วยกันเนี่ยวามองว่ายังไงคนไทยก็มันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนั่นแหละเราก็เติบโตกันได้อยู่แล้วเราเป็นคนคนหนึ่งอะแล้วเราอยู่ในสังคมที่มันไม่ได้สนับสนุนเราเท่าไหร่อะว่าถ้าคนอื่นไม่สนับสนุนเราเราก็ต้องพาตัวเองไปถ้าเรามัวโทษคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็ไปไหนไม่ได้เราพาตัวเองไปเลยแล้วถ้าวันหนึ่งเราเติบใหญ่มีอำนาจเราก็จะเรียนรู้ความยากลำบากที่เราผ่านมาแล้วเราก็จะใช้อำนาจตรงนั้นในการเป็นพลังสนับสนุนคนอื่นต่อไปค่ะว่าก็ ตื่นเต้นรอชมผลงานของศิลปินรุ่นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะว่ามันจะมีความแตกต่างมีความสดใหม่อะไรมากกว่ารุ่นวาที่วาทำ